ออกแบบลายผ้าดิจิทัลจากลายไทยลายแก้วชิงดวง จากลวดลายไทยนะครับที่เราได้ออกแบบไปนะเป็นลายประจำยาม แล้ววันนี้เราก็จะมาต่อยอดนะครับ ให้เป็นลวดลายผ้าที่เรียกว่าแก้วชิงดวงนะแก้วชิงดวงมีลักษณะเป็นโครงสร้างวงกลมนะครับ ซ้อนทับกันนะครับ มีลักษณะคล้ายๆกับทรงลูกแก้ว และบริเวณด้านในนั้นนะก็จะเป็นลวดลายที่เราจะเห็นบ่อยก็คือลายประจำยามนะ ดังนั้นเราก็จะสามารถต่อยอดได้จากลายประจำยามที่เราออกแบบแล้วนะครับ มาต่อยอดให้เป็นลวดลายผ้านะครับ ที่มีลักษณะลายแบบ ลายแก้วชิงดวงนั่นเอง เทคนิคก็คือเราจะต้องอสังเกตนะครับว่าขอบมุมตรงเราทำเป็นลักษณะเซมเลนเนี่ยมีการต่อเนื่องกันดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นลายแก้วชิงดวงเหมือนลูกแก้วต่อกันหลายๆดวง